เป็นยังไงบ้างครับหนูครับ
อุ้ยแซ่บหลายนุ่ม
นุ่ม
นุ่มหลายค่ะหนูใหญ่หลาย
หนูยังไงครับผมโอเคครับ
เอา
นี่นี่นี่ครับ
นี่ค่ะ อันนี้หนู
นี่สุกแล้วแต่แต่
อันนี้อันนี้น้องหนู
อันนี้ อันนี้น้องชื่อยังครับเนี่ย
ซื้อหมองมีอีสานครับช่องยูทูบหมองมีอีสานเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าเจอตัวเป็นๆครับนี่ม่องมีอีสานครับนี่ครับจากที่การสัมผัสหนูมาสองปีเนี่ยก็คือ ตั้งแต่เริ่มเลี้ยงหนูมาคือมีมีแต่เงินวิ่งเข้ามาหามีแต่คนวิ่งเข้ามาหาหนูอยากกินหนูอยากได้หนูก็คือ บางทีเราคิดเองว่า เออ เราเลี้ยงหนูแล้วใครจะซื้อเราเลี้ยงหนูแล้วใครจะกิน
งามความดีในวีรกรรมของเจ้าพ่อพญาแล และเป็นการส่งเสริมการขาย
ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่น สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่ อำเภอบ้านแท่นนะครับในที่ว่าการอำเภอครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันสุดท้ายนะครับเป็นการจัดบูธนะครับของการออกงานโอท็อปนะครับเกี่ยวกับงานส้มโอหวานบ้านแท่นนะประจำปีครับครั้งที่หกแล้วนะครับครั้งนี้นะครับ ปีนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ผมได้มีโอกาสนะครับเข้ามานะครับร่วมนะครับออกบูธนะครับที่นี่นะครับนี่นะครับที่อำเภอบ้านแท่นแต่ว่าปีนี้อากาศไม่อำนวยเท่าไหร่ครับฝนตกแล้วก็ทำให้มันจื้นครับเนี่ย คือพื้นที่ก็จื้นมากครับแต่ก็การขายหนูก็เป็นการตอบรับดีมากคนเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับก็นี่ครับบูธผมครับนี่ครับ บูธผมครับอยู่ที่นี่ก็เมื่อวานก็มีทั้งผู้ว่ารองผู้ว่าในอำเภอครับก็เข้ามานั่งชิมนะครับมาชิมมาดูว่าหนูเป็นยังไงอะไรไงก็รู้สึกตื่นเต้นครับรู้สึกดีใจครับที่ท่านผู้ใหญ่นะครับทุกคนครับ ให้ความสนใจครับหนูเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าที่อื่นก็คือจะมีแบบงานแบบเป็นส้มโอเนาะงานนี้อ่าเนี่ยฝั่งนู้นครับส้มโอเป็นหลักฝั่งอื่นก็จะเป็นงานโอท็อปนะครับโอท็อปในส่วนของ ผ้าไหมนะครับแล้วก็อะไรต่างๆครับกับโอท็อปผมก็โอท็อปเหมือนกันแต่เป็นโอท็อปหนูนะครับแปลกกว่าเพื่อนนะครับก็ รู้สึกดีใจครับที่คนสนใจเยอะครับดูครับตอนนี้คนก็ยังมาชิมเลยครับเยอะแยะมากมายโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปแนะนำให้รู้จักนะครับกับฟาร์มผม <laughs> เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆดีกว่าครับผม นี่ครับ นี่ครับ ก็อันนี้ก็เป็นบูธหน้าฟาร์มครับ ก็จะตั้งไว้ตรงนี้นะครับ นี่บูธนะครับฟาร์มตรงนี้นะครับ แล้วก็เราเข้ามาดูตรงนี้ครับนี่นะครับ อันนี้คือคนคนคน
คนค่ะ
คนทานจริง ๆ นะครับ <laughs> สวัสดีครับ อันนี้คือผู้ใดแล้วเนี่ย
สวัสดีครับ
หน้าคุ้นๆมากเลย
ขอฝากเนี่ยฝากตัวน้ำช่องช่องไหนวะ
ซื้อซื้อยังครับเนี่ย
ซื้อหมองนีอีสานครับช่องยูทูบหมองนีอีสานนะพี่น้องเลย
อ่า เจอตัวเป็นๆครับนี่มองนีอีสานครับนี่นี่มองนีอีสาน
ปกติปกตินี่นี่ครับพี่น้องบ่เคยออกชื่อจากเทียเลยครับเนี่ย
นี่ครับมองนีอีสานครับ ช่องซื้อช่องยังมองนีอีสาน
ช่องหมองนีอีสานเลยครับเออ
ครับคนติดตามโอ้หลายหมื่นคนเลยเนาะครับเนาะ
เออคนติดตามจากคนติดตามเออเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งมาถ่ายเบิ่งนู้นเนี่ย
โอ้ อ่าอ่าครับมองนีอีสาน
ตกระกำลำบากหลายพี่น้องครับเบิ่งดูมาถ่ายคลิปครับ
นี่ครับ นี่มองนีอีสานมาถ่ายคลิปเบิ่งดูเบิ่งดูนี่
มาถ่ายคลิปเบิ่งเด้อเบิ่งบ่ มาถ่ายคลิปงานบักสม้โอบ้านเทศพี่น้อง
โอ ยมาเกือบแล้วดู ครับ โอเควันนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์
เออเอาเอาเอาเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงมั่งครับหนูครับ
อุ้ยแซ่บหลายนุ่ม
นุ่ม
นุ่มหลายค่ะ หนูใหญ่หลาย
หนูยังไรครับผมโอ้นี่ครับ
พี่น้องเบิ่งเอา
นี่ทีมงานครับ
แซ่บค่ะแซ่บ
แซบแซบ
แซ่บ
ยกโป้ค่ะ ยกโป้ค่ะ
โอเคครับ
อร่อย
เอาเอาไป
นี่นี่นี่ครับ
นี่ค่ะ อันนี้หนู
นี่สุกแล้วแต่แต่
อันนี้
อันนี้
อุ้มแล้ว
อันนี้น้องหนู
อันนี้น้องหนู
อันนี้น้องหนู อันนี้
โอ้ยช่วยปกปก
อันนี้หนู
ครับ
อันนี้พ่อหนู อันนี้แม่หนู อันนี้น้องหนู
อันนี้อันนี้
ตัวตัวใหญ่ปะครับ
<laughs> มีแต่หนูเนาะก็โอเคครับ อันนี้ก็คือเป็นเป็นการชิมหนูนะครับ ชิมหนูก็นี่ครับหนูอันนี้ก็เราไว้ให้ชิมเนาะครับ นี่
จับแล้ว
กระเสียบเลยทีเดียวขาดส้มตำกับกับข้าวเหนียวเนาะ
แมนค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็สิกลมกล่อมนะ
บ่มีเข่าอีหลีเด้บ่มีเข่าอีหลีเด้
ปกติท่านหนูปะครับท่านหนูอยู่แล้วมันปะครับ
โอ้ยกินสุยางค่ะ
กินตัวอย่าง
แมน
ดูยากที่ของไง
โอเค
มียังไงกินกินไปเรื่องทั้งของฟรีทั้งกินดี
ขอท้ายไป
อ๋อ ของเฟียนกินดีก็คือมันนี่คือคือสิเลิกบุญแล้วครับก็คือหนูก็คือที่อบโอ่งก็กำลังแจกครับเนาะ
อันนี้ก็ก็เสียวกลับบ้าน
อันนี้แม่ค่ะแม่ค่ะ
โอเคครับผมนี่ครับ เป็นไงครับ อันนี้แซ่บปะครับ
สิแต่งตัวขึ้นอยู่สินำมาไทยอยู่เว้ย
มาแอบไปแอบกิน <laughs> เอาอันนี้ โอเค เดี๋ยวผมมาเบิ่งหนูครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือเราเอาโอ่งมาตั้งเป็นๆนะครับ นี่โอ่งครับ นี่โอ่งนะครับนี่โอ่ง
ยังอีกตัวนึงเอาไปเพิ่นเสียบเป็นเพิ่นนั่น
เบิ่งหน้าตาแล้วคมกระดอเนาะเราก็บ่กินแล้วหนู
นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับโอ่งครับ นี่กระนุโอ่งครับนี่
บ่เคยกินบ่แม่นหยังดอก
ครับ เจ้ายกยกยกมันดูยกมันขึ้นมาดู
เนี่ยเดี๋ยวจะแต่งตัวก่อนนะ
ข้างในก็จะเป็นสมุนสมุนไพรสมุนไพรนะครับ อันนี้อันนี้ก็คือเป็นเป็นหนูอ่าก้อนสุดท้ายแล้วครับเสียงจะดังนิดนึงนะครับ
เอาไปน้อง มันฮ้อนบ่เนี่ย
ห่อนห่อนครับจับได้ปะจับฟังพุ่นต้นมานี่ฟังนี่ฟังนี่
ป่านนี้ครับป่านนี้
ฟังนี่
เอาพี่น้องมื้อนี้ขอเป็นพระเอกช่องเพิ่นจักหน่อยเด้อครับเนี่ยอ้าว
เออ
บ่แม่นสำนางนี่โอ้บ่แม่นขุนนางนี่มันฮ้อน่นี่พี่น้องครับนี่
นี ครับ นี่ครับหนูครับนี่ครับหนู
หนูหนูโอ่งสดๆครับ
นี่ครับ อันนี้ก็คือพี่เอกมิวสิกครับ อ่ามองนีอีสานครับเป็นพี่เอกมิวสิกครับนี่
ครับ
ปิ้นมาทางนู้นลูกพี่
ฝากนี้ด้วยครับพี่น้องฝากนี้ด้วยครับนี่เออ
ปิ้นมาดู นี่นี่ข้างหน้าครับเบิ้งมันดูครับ
ฝากช่องน้อยๆมองนี่อีสานน้ำด้วยครับ
เบิ้งมันเบิ้งมันดูครับเนี่ยมันเยิ้มเลยครับนี่
เดี๋ยว
นี่เห็นบ่นี่ครับ
โอ้
นี่ครับ
ตัวนี้ให้ไผบ่เนี่ยให้คนซื้อบ่
กระดูกไอ้หนังกรอบบ่หนังกรอบบ่
เดี๋ยวบ่ได้ชิมแหม
<laughs> นี่ทั้งคุณของกิน
ทั้งคนมันเป็นคนซิมครับ
ทั้งคุณเป็นคนชิม
โอ้ตัวนี้มันเหลียพัดเอาถุงมาใส่พัด เอาถุงมาเขา
เอาเอาไปครับเอาไป โอเคครับก็
เอาไปก็บ่กินเนาะคือ
ผู้ใดสนใจครับที่อยากจะเลี้ยงหนูหรืออยากจะมาเบิ่งวิธีการอบโอ่งนะครับ จริงๆครับหนูก็คือสามารถขายได้นะครับ จริงๆ ถ้าเราจะทำขายหรืออะไรครับ จริงๆมันขายได้อยู่แล้วครับ มันขายได้ในตัวตัวของมันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสำคัญคือ คือเลี้ยงแล้วบางคนก็ไม่กล้าออกไปขายหรือไม่กล้าไปไปโชว์คิดว่าหนูเป็นสัตว์ที่สกปรกคิดว่าหนูเป็นสัตว์ที่คนอื่นเขาไม่ชอบแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ จากที่การสัมผัสหนูมาสองปีเนี่ยก็คือ ตั้งแต่เริ่มเลี้ยงหนูมาคือมีมีแต่เงินวิ่งเข้ามาหามีแต่คนวิ่งเข้ามาหาหนูอยากกินหนูอยากได้หนูก็คือ บางทีเราคิดเองว่า เออ เราเลี้ยงหนูแล้วใครจะซื้อ เราเลี้ยงหนูแล้วใครจะกิน บางคนเอาตัวเองคิดว่าเอ้ยเราไม่กินหนูแล้วใครจะกินอะไรเงี้ยครับไม่ใช่นะครับ จริง ๆ คนกินหนูเยอะมากเยอะมากจริงๆครับ ก็เนี่ยคือทุกบูธเขาเก็บแล้วเหลือแต่บูธหนูครับดูดิคนครับ คนก็ยังเต็มอยู่เลยครับนะฮะเต็มเพราะว่าแจกฟรีไม่ใช่ครับ จริง ๆเขาก็เขาก็สนใจอยู่แล้วเขาสนใจแล้วเขาก็มาซื้ออยู่แล้วทีมนี้ ผมก็เลยให้เขาเขาทานไปเลยนะครับเนาะก็ เป็นเป็นแนวทางครับสำหรับคนที่อ่า เลี้ยงหนูแล้วไม่มีที่ขายนะครับ ก็มันจะมีงานประจำอำเภอประจำตำบลหรือประจำจังหวัดต่างๆ ครับ เราก็สามารถเอาไปจัดไปขายได้นะครับ ก็คือติดต่อกับพัฒนาการชุมชนนะครับ ว่าเอ๊ะอยากเข้าไปขายของแบบนี้จะทำยังไงได้บ้างครับ แต่จริงๆของผมก็คืออ่าผมอยู่ในในโอท็อปเครือข่ายแล้วครับ ผมก็สามารถเข้าไปขายได้ได้ในส่วนของโอท็อปอ่าของจังหวัดเกือบเกือบทุกที่ครับ อยู่ที่เราจะไปหรือไม่ไปตอนนี้คือ ต้องส่งพ่อแม่พันธุ์แบบยุ่งมากก็เลยไม่ค่อยได้ได้มา แต่ว่าที่นี่ครับเป็นที่อำเภอของตัวเองเราก็อยากมามาช่วยโปรโมทอำเภอนะครับ แล้วอย่างที่บอกคือคืออยากอ่าเอามาโชว์ว่าเอ้ยประจำของดีประจำอำเภอเราก็มีหนูอยู่นะนะครับ ที่อำเภอบานแท่นนะครับ ก็อยากให้อ่าทางนายอำเภอนะครับ ทาง ผู้ว่าราชการจังหวัดรับรู้ว่าเฮ้ย ที่นี่ก็มีอ่าของดีกับเขาเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ปกติตีสี่เช้า อ่าเดี๋ยวค่อยเข้าประจำจุดครับท่านไม่ต้องพะวงกับป้ายเพราะว่าเวลาเชิญท่านมายืนท่านมายืนเลยครับนะท่านไม่ต้องพะวงนะครับตรงนี้ครับผม
ราคาจากบาทครับเนี่ย ร้อยเก้าเก้า อ๋อสวยมากครับ
วันนี้ก็อากาศดีครับ แดดไม่แรงเท่าไหร่ นางรำได้ได้ข่าวว่าตื่นตั้งแต่ตีสามครับมาแต่งหน้าแต่งอะไร เดี๋ยว
อันนี้คืออะไรครับผม
ต่อเมื่อว่าตรงไหนที่เขาเดินได้
ค่ะนี่เซรั่มค่ะ อันนี้เป็นเอ่อผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านแท่นอยู่นะคะ
ความได้ห่วงความสวยอย่างเดียวว่ายืนให้ตรงๆเลยค่ะภาพออกมาจะได้สวยเพราะฉะนั้น
เพราะว่าเป็นสารสกัดจากข้าวโพดค่ะ เภสัชผลิตเองค่ะ
ดูคอคนข้างหน้าครับ
โอเคครับผม
คนข้างหลังดูคนข้างหน้าครับให้ตรงกันเลยครับให้ตรงกันมาเลยให้ตรงเลยนะครับอ่าภาพออกมาจะได้ที่เตรียมไว้ให้เลยนะครับ
ตอนนี้ท่านกำลังเดินทางมาถึงแล้วรอความพร้อมจากพวกเราที่บริเวณพิธีเท่านั้นเอง
เชิญเลยครับ ครับรอความพร้อมจากพวกเราแค่นั้นนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพวกเราต้องช่วยกันครับผมเชื่อในศักยภาพของพี่น้องชาวบ้านแท่น
ถอดเกิบถอดเกิบอย่าไปย่านเปลี่ยน
ครับเชื่อในศักยภาพความสามัคคีนะครับในความสามารถของพี่น้องชาวบ้านแท่นโดยเฉพาะนางรำครับซุ่มซ้อมมาแต่ละทีมเนี่ยนะครับได้ข่าวว่าสามเดือน
โอ้โห
เป็นอย่างช้านะครับตอนนั้นนี่
เออ ค่ะ
ตั้งแต่โควิดมาไม่ทำอะไร
อะไรครับเนี่ย
ของใส่ผ้า
เลยครับ
ซ้อมรำอย่างเดียว
อ๋อของอะไรครับเนี่ย
นะครับ
เอกลักษณ์ของบ้านหนองผักหลอดค่ะ
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติรำอย่างเดียวเลยว่าอย่างนั้น
ครับผม
บ้านหนองผักหลอดผ้าไหม
ขออนุญาตเดี๋ยว
ครับ
ครับให้ตรงนะครับให้ตรงครับให้ตรงนะครับจะได้
นี่ส้มโอค่ะเนี่ยประจำ
ครับ
สวยๆครับ
ประจำอำเภอบ้านแท่น
ครับผม
ครับนี่ความ ความห่วงใยจาก
งามความดีในวีรกรรมของเจ้าพ่อพญาแล และเป็นการส่งเสริมการขาย ขยายตลาด สร้างรายได้ สร้างอาชีพ ให้แก่เกษตรกรกลุ่มผู้ปลูกส้มโอ สร้างการรับรู้ผลิตภัณฑ์โอท็อปให้สามารถยึดเป็นอาชีพหลัก สร้างรายได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน โดยใช้การจัดงานเป็นการประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ โดยการจัดงานกำหนดจัดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และในวันนี้ อำเภอบ้านแท่นโดยส่วนราชการ
โรคภัยไกลห่าง พระแท่นเมืองนางท่านผู้ศักดิ์สิทธิ์ อำนาจฤทธิ์ลือทั่วแดนไกล เป็นมิ่งขวัญเมืองรุ่งเรืองสวัย เป็นศูนย์รวมใจพี่น้องประชา พระแท่นมีศักดาฤทธา เมืองเป็นแก่ เมืองรุ่งเรืองศรีวิไลปวงชน
กด subscribe ให้หรือยัง